สวัสดีค่ะมันนี้อยู่กับสองนุชซี่ ชาแนลนะคะมันนี้มาถ่ายงานน้ำบอลนะคะพี่น้อง แต่ว่าเนี่ยเขาอยู่ข้างหลังอยู่ออฟฟิศนะคะ สวัสดีค่ะบอสป้าด คือหวานแบบหวานชมพู่พิง
เอาคือสวยแท้
สวยมากนะคะบอสเราถ่ายงานนะคะถ่ายงานลิปโพนะคะมีถ่ายงานเลยสองชิ้นนะคะ กับบอส อ่า
แม่น
เป็นวิดีโอตีอินนะคะ แล้วก็เป็นอัลบั้มภาพนิ่งนะคะ งานข่าวรั่วๆนะคะพี่น้อง
งานเข้ารวมๆบ่มีเวลาฮอดสิอั่น
<laughs>
เคลียร์งานพี่น้องหลังไลฟ์สดมาก็มาเคลียร์งาน เอ็ม วี ไทยอั่น cover เพลงก็บ่ทันได้อั่นออกอยู่
ค้างไว้สักก่อนนะคะ เอ็ม วี บอสนะคะ ตอนนี้ก็บอสมาเบิงนี่นะคะ เป็น เวทีรอบนี้ของบอสบอกว่าจะอยู่ข้างนอกนะคะ
อืม
บอสจะอยู่ด้านนอกไอเวทีสีอยู่ข้างนอกนะคะ ปกติเราทำในออฟฟิศนะคะ
หนึ่ง
ป้าดพี่นนท์เจ้าไปนั่น พี่นนท์จะไม่เคียงมาขนของนะจ้าเพราะว่าเพอสิเอาไปงานเกษียณนะคะ
จัดงานเกษียณ
นุ่นขออภัยในความหนาสดนะคะ พี่น้อง
เอาไปเบิ่งข้างในกันเด้อ
เป็นเป้งเปลี่ยนจักหน่อยเลยได้ขนาดเก็บเพราะเดี๋ยวว่าเบิด
อันนี้คือเป็นอันเนี่ยก่อนเพื่อน
เป็นแปลนบ่คะ
นั่งลาน
หลัง นั่งนั่งนั่งร้านเวทีนะคะ
เป็นแปลนโลง
อาจารย์สันนะพี่น้องอาจารย์สันย่อเล็กนะคะ
เออเอาซ้ำนี่ก็ได้ ไปเพี้ยว
อันนี้คือเป็นเพิ่นจะล่างสี
อืม
เพิ่นจะล่างอันอันคุยกับน้องบอลนะคะ ว่าจะตั้งเวทีนะคะ ตรงนี้นะคะหันหน้าเข้าออฟฟิศเนี่ยนะคะ อันบอลแล้วก็ยังยางไปเบิ่ง
แบบนี้ค่ะ
ปุ้ยอลังการอีหลีพี่น้องรอบนี้
มีติมีเอย
ฝ้ากซื้อบัตรนะคะ
เลิศ
รีบอ่าซื้อบัตรจองตั๋วกันเลยนะจ๊ะ
ข้างหน้าเขาก็ต่ำกว่านี้
นี่เพิ่นกำลังคุยงาน
จ้าข้างหน้าห้องกับตัง
บอสกำลังคุมงานนะคะ
จักสั่นนี่
สองสั่นก็พอแล้ว
สองสั่นแต่ว่ายาวอยู่ว่าทั้งนาน
อันยาไปข้างหน้ากล้องที่มองดา
บอสกำลังคุยงานนะคะพี่น้อง
แบบเลิศเลยค่ะ
ผมก็สิเพื่อกันตื่นเต้นเนาะเวที
ตื่นเต้นเวที <laughs> เพราะว่าหน้าว่าใหญ่ฝนตก
ที่แม่อาจารย์ซันก็ตื่นเต้นเด้เพิ่นบ่ได้ออกงานโดนแล้ว
บอสนะ
ไม่ได้ตั้งโดนบ่
แมนค่ะเพิ่นบ่ได้บอกเพิ่นกระสิแบบตื่นเต้นมีความแบบอุ๊ย
เพิ่นบ่ได้แบกเหล็กโดนแล้ว
ว้าว
<laughs>
ฉากเลยเที่ยวฉาก
อันนี้ไม่คิงนะคะ
จอเราไงมันมีจออยู่แล้วไง
ข้างขาง
มีจอ แอล อี ดี ด้วยนะคะ เหมือนเดิม
โอ้ห้องก็สิออกกลางจอห้องอยู่กลาง
มีมีหูออกอยู่ค่ะนั้นของ
จากทีมงานคอนวอยเพิ่นนะคะ
อ๋อเอาจอไปข้างหลัง
สี่ห้าคนตอนนี้นะคะ บอสคุมงานอยู่นะคะ เวทีสีอลังการงานสร้างในพี่น้องรอบนี้นะ ก็จะอยู่ที่กลางแจ้งนะคะ
เอาร่างค่ะพี่น้องค่ะเวทีแบบกลางแจ้งกลางเอย
อืมตื่นเต้น
นะคะ
เฮ้ยนี่บันไดขึ้น
เนาะแม่
อัน
แม่ขี้ให้ตื่นเต้นกับหมู่
แมนรอบนี้สิมีฉากแบบว่าเฮ็ดฉากงามๆนะคะแบบว่า
ว่า
นี่
ใช่ต้องมี
ทำใหม่อันนี้แบบฉุกเฉินนะคะ ประมาณสิบนาทีเสร็จ เดี๋ยวรอบนี้จะต้องทำเปลี่ยนฉากใหม่ด้วย
สีออกโทนเขียวไหมแม่
เป็นโทนแบบ
ตอนต้นโทนที่แบบว่าให้คนเด่นน่ะ
อ๋อ
อันไหน
ฉากเป็น backdrop จังซี่บ่บอส
เอา
ใช่ backdrop
เป็นมี backdrop
ต้องทำโลโก้ทำอะไรได้ไหมคะ เอาไหมเอา
เวลาเพิ่นมีรับเชิญมากสิได้ได้ถ่ายรูปมี
ไม่ไม่โลโก้ก็ได้
เดี๋ยวออกแบบสีสี
backdrop ถ่าย
นาริตาไลที่แหละค่ะ
ฉาก
ตรงกลาง
เออฮะ
เนาะ เนาะเอาไหมคะเอา
เลิศเลิศ
เอาเป็นมุมก็ได้นะในแต่อะไรไม่ต้องเอาใหญ่เพราะว่าคนกับไปยืนบังอยู่แล้วแต่ว่าเอาใส่มุมข้าง
ข้อความว่า ค่ะค่ะ ได้ค่ะ
บอสคุยงานนะคะ
นาริตาไลอะไรแบบนี้
เอาเป็นข้อความว่าในตะไรเนาะ
ๆแม่น
โอเคค่ะ
เลิศ
เล
จัดไปจัดเออ
ิ ศ
ปังงานนี้ต้องปัง
โอ้ยไทย
บอสเลยไปเข้าห้องน้ำแล้วนะ โอเคนะคะ อันนี้แม่ปอแม่ปอ
สวัสดีค่ะ
ตำบักหุ่งให้บอสนะคะเจ้าได้กับแม่บอสแล้วอยากมันบอสอยากซวงเพิ่นว่า
อยากแต่ว่าเป็นหยังคือสิบ่ส่งเป็นดิ่งๆนำเพิ่นว่าจักเป็นจั่งใด
เอา เอา
วิ่งเรียนโดมฮอดยาไหม
อืม อืม อื
<laughs>
ม
อันนี้ไม่กินขึ้นมากินนะตำบักหุ่งฝีมือแม่ปอนะจ้านะจ้า
แบบบ้านๆพี่น้อง
โรยโรยมะกะถิน
คือแม่
อุ้ย แม่ โอ้โฟกัสก่อน เอา
แซ่บอยู่พี่น้อง
พี่กินไปแต่แซ่บได้แม่ บอไปย่างตลาดไปช้อปปิ้งตลาด ได้บักทั่วเขาเอิ้นบักทั่วพูบ่วะ
อืม
โอ้โห
บักทั่วพลู นี่นะคะแม่ปอจัดให้นะคะ
ตอนแรกก็เป็นถั่วพูอยู่ตอนนี้เป็นถั่วแพรว
โอ้
พ่อซื้อเอาแล้ว
ว่าแต่ไปตลาดแม่ค้าเอิ้นให้เหมาทุกร้าน
อืม
ซื้อซอยทุกร้าน
อืม แต่บ่เห็นเลยเด้ กำลังมาเสียนอันน่ะมีกะทิซื้อมาเผื่อหมูเด่น
บอลหอมมากเลยจ้า โอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวให้บอลเพิ่นกินข้าวกันนะจ๊ะ หลังจาก อ่าบอสเพิ่นกินตำหุ่งแล้วนะคะพี่น้องมาหันเราทายงานแล้วแล้วไม่ปอตำก็มารับ แฟนนะคะ พอดีตัวเล็กเพิ่นมาแต่บ้านนะคะ โอ้ได้กระเป๋าหลายดีเนาะ สิถือให้อยู่เอามากะตา ไปเบิ่งป้าป๋าก่อน คือตอนนี้รถบาเจตตี้นะคะ อย่างหัวนะคะพี่น้อง ตั้งแต่มือมาแต่คุณพ่อศิลปินผู้ไทยนะ พ่อแม่อันอันนี้พ่อต้อมมาเปลี่ยนให้นะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีพ่อป้าป๋ามาแต่นครพนมแมันบ่
แม่น บ่ได้ถ่ายคลิปว่าได้ถ่ายอยู่ ได้ถ่ายคลิปนำ
คือแปลครับแปลเนี่ยแท้
ไม่ร่ม
อันเมื่อน่ะพี่เอว่าตอนที่ขากลับมาฮอดอ่ะโพนทองนะคะ ตอนฮอดโพนทองนั่น อัน ตกหลุมว่าซั่นเพิ่นว่า
มีของยึดอยู่นี่หาของยึดบ่ได้อยู่นี่ ยึดยากแฮง
ก็เลยมันก็เลยหัวมาจอดมาเห็นยามมื้อเช้านี่พ่อ
ต่ำ อืม
ก็เลยได้โทรบอกพ่อต้อมมาเปลี่ยนให้นะคะ
ขั้นมัน ขั้นอื่นก็สูงอยู่ขั้นมันต่ำแห้ง หามันยึดได้ รถตู้คันใหญ่ก็พอเฮ็ดได้อยู่ หามันยึดบ่ได้มันอยู่เด็กเลิกพุทธ
อันนี้พ่อต้อมก็ต้องเปลี่ยนอย่างพอดีอะไรเมื่อน่ะที่นุชไปเอามานะคะก็เปลี่ยนมาแล้วนะคะได้อะไรมา ได้ล้ออะไรมาพอดีก็เลยเปลี่ยนล้อนี่ต่อเอาล้อนี่ไปป้าต่อบัดนี้ อันนี้พ่อต้อมมันกำลังอ่า อันนั้นหาหมองหยังก็พ่อหมองค่ำบ่
มาหมองใส่อันนี้จะไม่แรงเนี่ย
แม่แรง นะคะ โอเคนะพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตเอากระเป๋าอะไรไปวางก่อนนะคะ อ้าไปแล้วเหรอพ่อ
มาแล้ว
ได้ยังมาบัด
เอาไม่แรงไปใส่กัน หมดแล้วเอาเอาเอาแล้วดิ
อ๋อมัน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 อันนั้นบ่มันต่ำมันบ่
เออต้องตามแห้ง
มันมีร่มเมื่อไหร่หล่อไหมเขาน่ะ อันนี้พี่โอ๊ตนะคะก็มาด้วยนะจ๊ะ
ถ้าผมถือว่าผมครับ กินงานมากินงาน งานกินงาน
ร่วมด้วยช่วยกันนะจ๊ะ อันนี้ล้อใหม่เลยนะจ๊ะ ใช่ว่าหน้าสีเดี๋ยวก็แล้วล่ะพี่น้อง
อันตรายอย่างนี้ ระวัง
มันมินบ่พอ
ฮะ
มันจะเป็นคือว่าอันตราย
มันจะดีดใส่ห้องแล้ว
โอ้
ฮะ
ใช่หันบ่
เออ
ล้อมันถือเว้ย
อืม
ล้อมันถือยางมันบ่ถือบ่
ตอนนี้พ่อตอมเพิ่งกำลังหมุนนะคะขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะจะเอาล้อเข่านะคะพี่น้อง
ไก่ยาง ไก่หดเนี่ย ต้องเสียนหรือว่าหันอยู่หน่อยอยู่ด้วย
ต้องใส่บ่เนี่ย เตะแบบบ่นะมันยางมันเตะแบบบ่
โอเคนะคะพี่น้องเดี๋ยวปล่อยให้พ่อต้อมอ่าเปลี่ยนให้เสร็จเลยนะจ๊ะเดี๋ยวอันเดี๋ยวเพิ่นจะแล้ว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 พี่น้อง โอเคจ้ะ
ทำไมห่วงพี่นะเหรอ
สภาพพี่น้อง
ป้าสภาพพี่น้อง
เมื่อนี้ไปถ่ายงานน้ำบอดนะคะ
โอ้ยน้องระบอนะคะ
ไปถ่ายงานน้ำบอดเบิดมือเลยนะพี่น้อง
วันนี้ไทยบ้านกระบอดเบิดมือเลยนะคะ พี่น้องก็โอเคนะคะ
ก็โอเคนะคะก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะอหย่าง
วันนี้ไม่ได้อยู่กับแฟนทั้งวันเลยเพราะว่ากลับบ้านจะนอน
อหย่าง
โทรมา
นอนเบิดมือเบิดเว้นพี่น้องนึกหลาย
โทรมาโทรมาตั้งสายบัวรับเพิ่นว่า เธอ หัวเหม็น
เออหัวเหม็นอีหลี
เธอไปทำอะไรอยู่เธออีหนึ่งก็นอนอย่างเดียวค่ะพี่น้องค่ะ นอนจนหอดบ่ายสาม
เอ้ยนอนอย่างนอนแน่ โอเคนะคะพี่น้องเดี๋ยวเอาไว้
แม่ปลุกซีเทือกับบ่ลุก
เอา เอาไว้คลิปหน้านะคะนี่ถ่ายคลิปให้เบิ่งใหม่ว่าจะเป็นคลิปอะไรนั้นนะคะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะฝากติดตามวงของเฮาแสงทองฟินแลนด์แบบนี้ตลอดไปนะพี่น้อง พี่น้อง <laughs> ลิ้นพันกันแล้วนะคะอ่าฮักหน่อยๆแต่ฮักดุดๆนะพี่น้องวันนี้นุชก็ไม่มีอะไรแล้วขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย